สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ เคยไปเดินสยามไหม และไปเจอตู้ถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ โอ้โห กลับมาในยุคนี้ได้ด้วยนะครับ Sculpture Bangkok นี่เป็นธุรกิจที่น่าสนใจกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ เริ่มต้นของ Sculpture Bangkok เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยปี สองพันสิบเก้าก็คือก่อนที่โควิดจะเกิดขึ้น
ครับ โอ
ทางตอนนั้น
้
partner ก็ยังเดินทางไปต่างประเทศได้อยู่ครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้เขาก็ไปไปที่นิวยอร์กแล้วก็ไปเจอว่ามันมีตู้ถ่ายรูป
อืม อืม
เป็นเป็นแบบว่าตู้ฟิล์มเลยนะครับที่ล้างล้างในตู้แล้วก็ออกมาเป็นฟิล์มแฉะๆเลยครับทีนี้เขาก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะเมืองไทยสมัยก่อนมันก็มีตู้ถ่ายรูปเหมือนกันนี่นาแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วหุ้นส่วนพีเป็นช่างภาพ
อืม อืม ใช่ ครับ
อยู่แล้ว แล้วเขาก็เลยตั้งใจว่า
อืม
นั้นกลับมาเดี๋ยวลองแบบทำดูสักตู้หนึ่งดีกว่า ไปตั้งที่ร้านอาหารของเพื่อน
อ่าฮะ
เริ่มจากตู้ไม้ๆตู้ไม้แบบธรรมดาเลยครับ ก็คือที่บอกว่าเพื่อนเป็นช่างกล้องอยู่แล้ว
เลย ครับ
เขาก็เลยเข้าไปยืนถ่ายรูปในตู้ แล้วก็ถ่ายแล้วก็ปริ้นออกมา แล้วก็ตัดเองแล้วก็ยื่นส่งลูกค้า
เออ ส่งให้ลูกค้า โอ้ เอาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ คือตอนนั้นมันมันไม่มีโปรแกรมมันยังไม่มีอะไรก็เลยต้องทำวิธีนี้เอาอะไรเงี้ยครับ
เออเอออืม เลยฮะ
ใช่นี่คือจุดเริ่มจุดเริ่มแรก ปรากฏว่า feedback คือค่อนข้างดี
อืม
เพราะว่าคนก็ไม่ได้เล่นตู้ถ่ายภาพแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันหลายปี
อืม ใช่
แล้วช่วงนั้นมันเป็นจริงๆมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกับตอนโควิด
อืม ครับ
ที่คนอาจจะยังไม่ได้ออกจากบ้าน
อืม
หรือว่าถ้ามีกิจกรรมก็มาได้แค่ร้านอาหารอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้
อ๋อ
feedback คือดีมาก มันเป็นกิจกรรมที่คนแบบว่า
ครับ อืม
เหงาเหงาและหายกันไปช่วงโควิดอะไรเงี้ย
พอเราเริ่มเห็นให้มัน work นะ เริ่ม work แล้วเนี่ยนะครับ Sculpture ถึงเริ่มพัฒนาอะไรขึ้นมาต่อจากตู้แรกวันนั้น
อ่าครับผม พอมันเริ่มมีชื่อเสียงเงี้ยครับก็มีหลาย
ครับ
ๆ สถานที่อยากจะได้ตู้ไปตั้ง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้น
อ๋อ อืม
งั้นอัตโนมือมันไม่ได้แล้ว
นั่นสิครับ
เราก็เลยต้องทำเป็น auto มากขึ้นครับก็เลยเริ่มจากการไปจ้างโปรแกรมเมอร์ให้เขาช่วยเขียนโปรแกรมให้
อ่าฮะ อืม อืมฮึ
แล้วก็เริ่ม study เรื่อง device ต่าง ๆ ที่อยู่ในตู้ เริ่มประกอบอุปกรณ์ เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยออกมาเป็นตู้แรกที่เป็น auto จริง ๆ
ทีนี้พอสร้างตู้แรกขึ้นมาปั๊บเนี่ยไอ้วิธีคิดของเราที่บอกเฮ้ยมันต้องเกิดสิ demand มันต้องมีตลาดมันต้องไปได้เป็นอย่างที่คิดไหมในช่วงแรก
ครับ ครับผม เกินกว่าที่คิดอีกครับ ตอนแรกพอตู้มันเริ่ม popular แล้วก็มีหลาย
ครับ
ๆ สถานที่อยากที่จะได้ตู้
อ่าฮะ
มาวาง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีที่ที่หนึ่งที่อยากไปมาก ๆ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นกลุ่ม
ฮะ
target ของของลูกค้าที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือสยามครับ
ผมว่าค่าเช่าแพงมากๆเลยนะ
แพงมาก
แต่ทำไมถึงกล้าไปแล้วถึงคิดว่าทำได้
แพงมากครับ ก่อนที่จะตั้งที่สยามอะครับ เราก็มีลองตั้งที่ร้านอาหาร
อืม
feedback คือดีมาก ๆคือวันหนึ่งเนี่ยเราก็
เออ
estimate ว่ามันอยู่ที่ประมาณ สองร้อย คน
อืม
อ่าสองร้อยถึงสามร้อย คน
ครับ
ก็เลยลองคำนวณดูเป็น fees ก็ต้องทำ fees ขึ้นมา
ใช่
ว่าในสยามค่าเช่าเท่านี้ จะได้
อ่า
fixed cost เท่านี้ออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่
อืม เท่าไหร่อืม
ใช่ครับ ก็คำนวณออกมาก็คือคุ้ม ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าทำต้องทำก็ต้องมีการ research ประมาณนึงครับ แล้วก็ใช้ตัวเลขในการคำนวณนิดหน่อย
ครับ อืมอ๋อ
แล้วก็ถ้ามั่นใจก็
ไปเลย
ลุยเลย เริ่มแรกก็เลยลองไปติดต่อที่
อืม
Lido Connect
ครับ
แล้วก็ลองตั้ง สอง ตู้
สองตู้เลยนะนะ
สองตู้ครับเป็นเป็น
ครับ
สอง ตู้แล้วพร้อมกับตู้อัตโนมัติที่ขายหมวก
อืม อา
อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ vending machine ครับผม
อีกตู้หนึ่ง ครับอ๋อ
ใช่ ซึ่งซึ่งคืออยากทำให้คนไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแค่ตู้ถ่ายรูป
อืม
อยากให้เขารู้สึกว่านี่คือแบรนด์ เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่สามารถทั้งถ่ายภาพได้
อือฮึ
แล้วชอบในแบรนด์นี้ที่มีชื่อว่า Sculpture แล้วยังสามารถซื้อ
อืม
merchandise จาก Sculpture ได้อีก
อืม อ๋อ
แล้วเราพยายามอยากจะให้การขายหมวกมันเป็น auto เหมือนกันกับตัวตู้ถ่ายรูป
อืม ครับ
ก็เลยใช้เป็นตู้ vending machine ให้คนสามารถกดเหมือนซื้อน้ำอะครับ
อ๋อ
แล้วก็หมวกก็ตกลงมาแล้วก็ใส่ถ่ายรูปด้วยได้เลย
ใส่ถ่ายรูปได้เลยแต่ว่าทำไมถึงคิดว่าพฤติกรรมของคนที่เข้าไปถ่ายรูปปั๊บเนี่ยเขาต้องเลือกซื้อของเพื่อเป็น prop ในการถ่ายรูป
จริง ๆ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับคิดว่าทำขำๆ
อะฮะ อะฮะ
คิดทำสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไปแขวนหน้าตู้ดู
อืม
ปรากฏว่าตอนแรกก็ทำมาประมาณ
เออ
สองร้อย ใบอะไรเงี้ยครับก็ขายวันเดียวหมด
อา วันเดียวหมด
วันเดียวหมดใช่ครับ
โอ้โฮ
ก็เลยแบบว่า อ๋อโอเค
มันใช่แล้ว
มันใช่แล้ว ถ้างั้นทำปั๊มมาเลยครับปั๊มเพิ่ม
<laughs> แสดงว่าตอนนี้การตลาดของเรากำลังทำให้ Sculpture Bangkok เนี่ย
ครับ
เติบโตขึ้นมาเป็นแบรนด์มากกว่าเป็นตู้ถ่ายรูป
ใช่ครับ
จนถึงขณะนี้เราบอกได้ไหมครับว่าตู้ของ Sculpture Bangkok เนี่ย
ครับ
มันมีตู้ประเภทไหนทำงานยังไงอะไรยังไงบ้างครับอืม
ได้ครับ ก็จริงๆ Sculpture Bangkok เนี่ยครับ เหมือนอยากที่จะให้มันมีความ independent มาก ๆ คือ branding ของเขาเนี่ย
อะฮะ
character จะค่อนข้างชัดคือเอ่อราคาสูงกว่า
ครับ อืม
ตัว Snap แล้วก็ independent หมายถึงว่าทุก ๆ ที่ที่เราตั้งอะครับ ตู้หน้าตาไม่เหมือนกันเลย
ฮะ
จะมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือแค่ตัวกล่องไฟด้านบนที่เขียนว่า Sculpture ส่วนตัวตู้เนี่ยคือ adapt ให้เข้ากับสถานที่
ฮะ
สมมุติสถานที่เป็นเป็นร้านที่เป็นไม้ เราก็ทำตู้เป็นไม้
อา อืม
ถ้าอย่าง ลิโด้ ที่เรารู้สึกว่าสยามมีความเด็กๆ
อา ครับ
เราก็จะทำตู้เป็นทรงโค้งๆ
ใช่
แล้วเป็นสีสีเล่นสีสีฟ้าสีชมพูสีขาวเข้าไป
อืม โอ
ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ที่ลูกค้าน่าจะติดใจของ
้
Sculpture มันเลยทำให้ลูกค้าอยากที่จะไปทุกๆสาขา
อา อ๋อ
เพราะว่า ตัวตัวรูปปริ้นออกมาครับก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันด้วย
ครับ
เริ่มแรกคือเป็น Sculpture ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว Sculpture เนี่ย
อือฮึ
เราก็เหมือนช่วงแรกที่มีคนติดต่อมาค่อนข้างเยอะ อยากจะให้วางตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เราก็ไม่ได้อยากที่จะไปทุกๆที่ เรารู้สึกว่าอยากที่จะให้ character ของแบรนด์เนี่ยแข็งแรงแล้วก็ชัดเจน
ครับ
ก็เลยจะไปในที่ที่เรารู้สึกว่าเราเข้ากัน
อืม
ทั้งตัวแบรนด์เขาและแบรนด์เรา
อืม
ทีนี้เราก็เสียดายลูกค้า ก็เลยคุยกับ partner ครับว่า
อา
นั้นเราสร้างอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาดีไหม เพื่อที่
อ๋อ
ให้แบรนด์เนี้ยมัน friendly มากขึ้น
ครับ
แล้วมีแค่โมเดลเดียวเลย ไม่ต้องเปลี่ยนทุกๆตู้ให้เหนื่อย
เออ
คือทำแค่บล็อกเดียวเลย
ครับ
แล้วก็ใครจะทำก็ปั๊ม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 ตู้ แล้วก็สามารถเป็นแฟรนไชส์ได้ด้วย ราคาถูกลงลูกใบละ
อ๋อครับ
หนึ่งร้อย บาท
อะฮะ
ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้วยการที่สามารถเลือกเฟรมกรอบรูปได้
อ๋อ
แล้วก็สามารถแต่งสติกเกอร์บน
อืม อืม
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วด้วยได้
ครับเราเข้าไปในห้างจุดไหนยังไงบ้างไหมครับ
ก็จริงๆ หลักๆ ถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของ Snap Service ที่เข้าไปเรารู้สึกว่า
อ๋อ
เอ่ออยากที่จะให้คนสามารถที่จะถ่ายแบบ casual ได้
อืม
หมายถึงว่าเป็น Family มาถ่ายได้
อืม อืม
น้องๆ นักศึกษาหรือว่าแบบมัธยม
อืม
อยากจะถ่ายรูปกับเพื่อนถ่ายได้ในราคาที่มัน
อืม
affordable
ครับ
แล้วก็ Snap Service มันอย่างที่บอกคือมันเป็นแบรนด์ที่ friendly มากๆ อยู่แล้ว
อะฮะ
นอกจากถ่ายรูปเราสามารถ เลือกนู่นเลือกนี่แต่งสติกเกอร์ได้ต่ออะไรเงี้ยครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเช่นเป็นแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย
ครับผม
ที่ดังๆ ซึ่งก็ในเรื่องการถ่ายภาพด้วยถ่ายคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าครับ ครับ
เรามีจุดแข็งหรือเราคิดว่าเราจะต่างกับเขาตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคตครับ
ครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับพวกแอปพลิเคชันผมรู้สึกว่าจริงๆจริงๆมันเป็นคนละความรู้สึกกัน
อ่า อ่าฮะ
สมมุติเราถ่ายกับกล้องโทรศัพท์มันถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ถ่ายที่ไหนก็ได้
ใช่
มันมันไม่มีความตื่นเต้นหรือมันไม่มีความสนุกที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าฮะ
การเป็นตู้ถ่ายรูปเนี่ยมันมันมีผ้าม่านปิด
อืม
เราจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครเห็น
ถูก
เราจะถ่ายยังไงก็ได้แล้วสุดท้ายแล้วรูปมันก็ออกมาทั้งแบบปริ้นด้วยแล้วก็ออกมาทั้งเป็นดิจิตอลด้วย
อ่า อ่าฮะ
เราจะแชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้
ครับ
เราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็เอาไปใส่ในสมุดในห้องนอนก็ได้หรือเราจะเอาไปใส่ในกล่องของขวัญให้ใครก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
เลยรู้สึกว่าจริงๆมันยังมีความต่างที่มันเป็นเรื่องของการเก็บ memories เป็นในเชิง physical มากขึ้น
อื
มันเป็นการที่
ม
เราได้ไปกับเพื่อนแล้วเราเข้าไปใน ตู้ตู้หนึ่งแล้วเราไปนั่งเขาดาวกันกับตู้ที่แบบนับห้า
เออ
สี่ สาม สองหน้าเราอาจจะเหวอมากๆเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับเพื่อนแบบสิบคนเบียดกันตู้เดียวอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนความทรงจำที่ที่ทุกคนได้ได้
<laughs> ใช่ อ่า อืม
experience ได้มีประสบการณ์ร่วมกัน
อื ม
ในพื้นที่ตู้เล็กๆตู้นี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ เรามองอนาคต Sculpture Bangkok เนี่ยจะไปยังไงต่อจากนี้ละทีนี้อืม
ครับ ครับ ก็จริงๆ Sculpture ครับเรามีเรามีสโลแกนว่า we do things
ครับ
หมายถึงว่าเราเราจะทำอะไรก็ได้คือจริงๆ
อ่า
Sculpture คำว่า Sculpture ครับมันแปลว่าประติมากรรม
ใช่
ซึ่งประติมากรรมหมายถึงอะไรก็ได้ที่เป็นฟอร์มที่ตั้งอยู่ในที่ที่ไหนก็ได้
อืม ครับ
ทีนี้เรามองว่าตู้ถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นเหมือน first step
อืม
ของเรา
อืม
ในการที่มันเป็นประติมากรรมอะไรสักอย่างที่สามารถให้คนเนี่ยเข้าไป interact ด้วยได้
ครับ
ก็เลยมองว่าหลังจากนี้มันมันคงจะมี product ใหม่ๆที่เป็นฟอร์มแบบนี้แล้วตั้งอยู่ในสถานที่ให้คนเข้าไป
อ๋อ
interact เหมือนกันแต่จะเป็นรูปแบบไหนก็
อ่า อ่า
เดี๋ยวรอดู
เลย ยังหนุ่มเลยนะฮะแต่ธุรกิจในช่วงตั้งท้าทายมากในช่วงโควิดนะแล้วก็ผ่านโควิดมาด้วยจนถึงขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
หลายคนก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยนะครับคุณพีพอจะมีอะไรที่บอกว่า
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็ทำได้เหมือนอย่างคุณพีได้หรือไม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ จริงๆจริงๆเริ่มแรกก็คือต้องลงมือทำเพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็น
ครับ
step ที่ค่อนข้างยากแต่ถ้าสมมุติว่าวันนั้นเพื่อนพีไม่ได้ไปนิวยอร์ก
อ่าฮะ เออ
หรือว่าเขาไปนิวยอร์กแล้วเจอตู้ถ่ายรูปแล้วไม่ได้คิดจะทำ
อืม
หรือคิดจะทำแล้วสุดท้ายกลับมาไม่ได้สร้างไอ้โครงไม้ที่มัน
อืม
ที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้
เออ
ไม่ได้คิดที่จะเข้าไปยืนเองอะไรเงี้ยครับสุดท้ายเขาก็จะไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะไปได้หรือไปไม่ได้มันเป็นการแค่เริ่มต้นจากจากจุดเล็กๆ
อ่า อืม อ่า
ที่บางทีอาจจะไม่ได้ต้องใช้ต้นทุนเยอะมากมายก็ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่า
อ่า
หนึ่งก็คือในเรื่องของการลงมือทำสองก็คือเรื่องของความเชื่อ
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าเราเชื่อว่ามันเป็น product ที่ดี
อืม
คนอื่นก็จะเชื่อตามเราถ้าสุดท้ายเรา execution มันออกมาดี
ครับแต่ว่าที่สุดเนี่ยธุรกิจมันต้องมีความต่างอันนี้สำคัญใช่ไหมครับ
ครับผม เหมือนถ้าธุรกิจเราไม่ต่างเราก็จะเหมือนกับคนอื่นๆถ้าสมมติว่าเราสามารถหยิบอะไรสักอย่างมาแล้วเห็น pain point ของเขา
อ่า
เราสามารถแก้เปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนบริบทเปลี่ยน context ของมันให้มันอยู่ใน position ที่ถูกต้องอะฮะ
อ่า
และที่คนสามารถที่จะเข้าถึงได้
อืมอืม
คิดว่าจริงๆก็เป็นธุรกิจอะไรก็ได้เลยครับที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้
ครับมันยังมีโอกาสอยู่เสมอใช่ไหมครับ
มีในทุกอย่างเลยครับพี่ว่ายังไง
ธุรกิจเกิดได้
pain pain point มันมีอยู่ทุกในในทุกๆจุดของทุกธุรกิจอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับพีครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่พัฒนาตู้ถ่ายรูปวันนี้ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ